สวัสดีครับวันนี้จะพา มาดูรถเกี่ยวนะครับวันนี้ ลงเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวตัวเองครับ ประมาณสิบไร่ครับเนี่ยลงไปแล้วเนี่ย อันนี้เก็บขอบ เก็บขอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้kubota ดี ซี หกสิบนะครับ อันนี้เก็บขอบเสร็จแล้วนะครับเหลือ นานี้ใช้kubota ดี ซี หกสิบนะครับ นานี้ก็พอจะได้ข้าวหน่อยนะครับ มาดูรถเกี่ยวครับนี่ มาดูข้าว นี่เกี่ยวแล้วนะครับนี่ นี่ก็ยังเหลือฝั่งนู้นนะครับ รถเกี่ยวคิวยาวครับหายากครับ นี่ นี่คันนี้ว่างก็เลย ก็เลยได้ลงเกี่ยวครับเนี่ยไม่งั้นโอคิวยาวครับ รถเกี่ยวแต่ละเจ้าก็ ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวกันเยอะ อันนี้จะเป็น ดี ซี หกสิบนะครับ รถเกี่ยวkubota นี่เป็น หนึ่งคนขับกับหนึ่งคน ไอ้มัดข้าวนะครับ เอาข้าวใส่ถุง นี่นะครับ ข้าว ข้าวผืนนี้ พอจะได้อยู่นะครับ พอจะมีข้าวอยู่ นานี้ก็อันนี้เข้าร่องที่สองนะครับอันนี้เก็บขอบไปแล้วแล้วก็เข้า ร่องในละ นี่จะเป็นร่องที่สามนะครับ มาดูการหักมุมนะครับเนี่ย โอ้หักมุม นี่นะครับ สมัยทุกวันนี้ก็ ส่วนมากแล้วนะครับจะใช้เป็นรถเกี่ยวกันหมดแล้วไม่นิยมกัน เกี่ยวกันเองนะครับ เกี่ยวแบบ แบบ แบบเรา คนเกี่ยวอ่ะ จะไม่มีแล้วนะครับจะน้อยมากหรือแทบจะไม่มีแล้วนะครับตอนนี้จะใช้รถเกี่ยว เป็นส่วนมากเลยนะครับ อาจจะทั้งหมดเลยก็ได้ครับสมัยนี้ แล้วก็ จะเป็นนานาหวานกันหมดแล้วจะนาดำจะไม่ค่อยมีครับ แต่ปีนี้น้ำดีก็จะมีบ้างครับที่ว่าเขาดำนา นี่ให้ ผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มันก็จะเร็วกว่าคนเกี่ยว เยอะ แต่ความเสียหายก็อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีโรยบ้าง หรือถ้ารถเกี่ยวในที่มัน มันไม่นั่นเลยก็อาจจะโรยเยอะ รถเกี่ยว เกี่ยวนั้นหน่อยก็โรยน้อยหน่อยแต่มันโรยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถเกี่ยวนี่เก็บขอบอาจจะ บางนิดหน่อย นี่การเก็บขอบก็ ก็ถือว่าละเอียดอยู่นะครับ ฟางนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เอาไปเดี๋ยวก็อัดฟางต่อเอาไปไว้ให้วัวให้ควายกินนะครับ ฟาง ต่อไปก็เป็นการอัดฟาง การทำนามีแต่การลงทุนนะครับอัดฟางก็ตอนนี้ ผมทำถามเข้ามาน่าจะ ก้อนละสิบสามบาทนะครับ ในเขตจอมพระนะครับสุรินทร์นะ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นเท่าไหร่นะครับ ใส่ข้าวเสร็จก็ต้องโกยมาเป็นกองๆเดี๋ยวก็ เอารถ มาขน พลขับ พลขับชื่อ บองจ๋องนะครับพี่จ๋อง ครับฝุ่นเยอะนะครับนี่นกก็เยอะนะครับนี่ โอ้นกมากินข้าวเยอะเลย นี่นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมไปยกข้าวก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ คลิปเกี่ยวข้าวครับสวัสดีครับ